คำเตือนกรุณาแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพ เพื่อหลีกเลี่ยงความผิดทางด้านกฎหมายพรบคอมฉบับใหม่ ขอให้ทุกท่านฟังอย่างเป็นกลางและเป็นธรรม ในเนื้อหาของคลิปไม่มีลามกอนาจารใดๆ ไม่ได้พาดพิงให้ผู้ใดเสียหายขอบคุณที่รับชมและติดตามค่ะ
หยุดตรงนี้ที่เธอ ไม่ไปไกลแล้วใจ จะหยุดทั้งใจไว้ที่เธอ นี่ค่ะนะคะหยุดตรงนี้ไว้ที่เธอนะคะเนาะเพราะเธอสวย <laughs> เพราะเธอคนที่ใช่คนที่ฉันรักจนหมดใจนั่นเองนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์มีทั้งสีเหลืองสีนี่เนาะสวยมากเลยแล้วก็ดอกหญ้านะคะปลิวสวัยสวยงาม <sighs> บ่อยากไปไกลเลย ไปสินั่ง มองใดดีไปสินั่งมองนี้เด้อ เสียงขึ้นเยอะๆ เดี๋ยวเด้อ ทางนี้แสงกล้องอยู่ทางใดเบิ้ง กล้องโอเค อยู่ไหม มา นั่งกันคุยกันตรงนี้แหละดงดอกไม้ ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหม ไม่ชัดหนูจะไปนั่งใกล้ๆ <laughs> หนูจะเอาปากไปจ้ำกล้องแต่หนูจะให้เห็นดอกไม้หนูโฟกัสไปที่ดอกไม้แล้วหนูจะอยู่ด้านข้าง ดอกไม้ดอกหญ้า น้องนาง นะคะฝั่งโน้นเขาจะฟ้องคุณนาที กับลุงห่วยห่วยห่วย ได้ เอาหยับมาไกลๆเอามาจำปากนางเลยนางสิได้เห็นค่ะนะคะ <laughs> มาจำปาก เดี๋ยวเด้อโอ้เห็นไฟนางชัดเลยเห็นไหมไฟ นางมีไฟ อันนี้ตัวแมลงกัดใต้ตานางเด้อเนี่ยเห็นบ่ <laughs> มันมาจับพองเลยเห็นไหมพองเลย มันไม่แค่จับมันก็พองแล้วนะคะเดี๋ยวอ่านก่อนชัดเจนน้องนางนะคะ นะเอาปากจำเอาเด้อมันไม่มีเน็ตในเครื่องอื่นนะคะเดี๋ยวต้องกลับไปที่โน่นเวลาจะไปอ่านข้อความ น้องนางฝั่งโน้นเขาจะฟ้อง แอดนาทีกับลุงพลทนายเกิดผลจะดูแลฟ้องให้ค่ะ นี่อันนี้ใช่ค่ะนะคะใช่เพราะว่าเขาออกมาพูดแล้วแล้วก็ คือนะคะมันเป็นคนของนะคะก็ของพี่นะคะที่ป้าเถาป้าฝอป้าอะไรป้าเถาป้าหอพูดอยู่ ป้าหอพูดนางก็มาตอบแกอยู่ว่าแกบอกว่าทนายเกิดผลจะช่วยแล้วก็บอกว่านะคะ พี่หมอจะช่วย พี่ฝอนะคะภรรยานะคะพี่หมอจะช่วยนะคะเนาะนะคะที่ป้าโหแกพูดนะคะเนาะแกพูดอยู่ นางก็เลยบอกว่านะคนเรา จะจองกรรมจองเวรกันไปถึงไหนนะคะจะอะไรกันนักกันหนาทั้งที่พวกคุณบุกเข้ามาหาเรื่องเขาถึงที่เลย นะคะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเป็นบ้านเรานะคะถ้าเป็นนะคะบ้านเราเนี่ย ถ้าคนมีคุณธรรมเนี่ยเขาจะมองตาเดียวรู้ว่าพวกคุณไม่จบพวกคุณไม่รู้เขาทำอะไรให้คุณแต่พบแต่ชาติที่แล้วลุงก็ไม่เคยไปทำอะไรพวกคุณเลย นะคะเขาเจอคดีก็พอแรงอยู่แล้วแต่พวกคุณเนี่ยคือ มา จงใจมาหาเรื่องเขาตอนแรกก็ทำเป็นพ่อพระจะมาช่วยเขา พอนะคะไม่ได้ดังใจออกไปก็หาเรื่องเขาตลอดแล้วตอนนี้คุณก็ยังไม่จบอีก นั่นคันคอยตะโกนแล้วก็ข้อแหงท่านดีท่านไทยท่านใดเลยเด้อ ตอนนี้ก็ยังไม่จบอีกเนี่ย ตอนนี้นะคะประชาชนทั่วโลกเขาตาสว่างค่ะนะคะ ทุกท่านนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ถ้ามีความเป็นธรรมมองตาเดียวก็รู้ว่าใครมาหาเรื่องใคร ลุงนะคะมีหน้าที่ตามคำทำตามคำสั่งของศาลพร้อมกับยูทูบเบอร์ที่ช่วยงานกันและช่าง นะคะตัดองค์ปู่ปริกิตนะคะอยู่แต่เขามาทั้งที่มีป้าย บอกว่าห้ามถ่ายแม้แต่ยูทูบเบอร์อยู่ตรงนั้นเขาก็ทำอาชีพยูทูบเบอร์แต่เขายังไม่ถ่ายยังไม่ไลฟ์เพราะเขาทำตามกฎที่บอกว่าห้ามถ่ายไม่อยากให้ นะคะ FC ทั่วโลกที่ช่วยกันบริจาคเงินไปสร้างองค์ปู่เนี่ยเห็นภาพสะเทือนใจตอนที่องค์ปู่โดนตัดนั่นเอง กลัวมันเป็นภาพพจน์ที่สะเทือนใจเห็นแล้วมันเศร้าใจ ก็เลยไม่ให้ถ่ายก็ตกลงกันห้ามถ่ายแล้วทีนี้คนคนนี้จงใจมาทั้งที่คุณเนี่ย คุณก็รู้นี่คะคุณก็พูดว่าจะไปเหยียบวังพญานาค จะไปบุกวังพญานาคแล้วพวกคุณก็บุกมาแล้วไม่ได้มาคนเดียว แล้วก็มีนะคะมีรถมาชะลออยู่ มารอทำข่าวมาแบบพวกเดียวกันชัดๆเตรียมกันมาชัดๆนะคะ แล้วคุณก็มาถ่ายคุณมาไลฟ์เลย คุณมาไลฟ์เลยนะคะเท้าความนะคะดูในช่องอมรินทร์ก็ได้อมรินทร์ก็เอาออกถึงเอาออกไม่หมดแต่ประชาชนเขาก็รู้ อ่านในคอมเมนต์ยังรู้เลยค่ะ ติดโฆษณาอยู่เข้าไม่ทันห่วยข่อยมาหอดข่อยก็เบาเลยเบิ่งย้อนหลังอเดอร์พี่น้อง <laughs> นะคะก็คือนะคะ คือคุณแอนค่ะคุณแอนเสียงคุณแอนเลย คุณแอน เนี่ยเดินนะคะเดินไปบอก คุณแอนเดินไปบอกดีๆนะคะว่าพี่ไม่ให้ไลฟ์นะไม่ให้ไลฟ์ไม่ถ่ายไม่ให้ไลฟ์ ก็จะไลฟ์อ่ะก็จะไลฟ์จะทำไม นะคะเสียงนี้มันชัดเจนมากเสียงมันท้าทายนะคะ เสียงคือคุณโต้ตอบท้าทายถ้าคุณบอกว่าอ๋อเหรอครับ เขาไม่ให้ไลฟ์ใช่ไหมครับโอเคครับผมจะไม่ไลฟ์นะครับ ผมบังเอิญแวะมาน่ะผมก็เลยดูเฉยๆขอโทษครับก็แล้วไปใช่ไหมคะ แต่นี่คุณนะคะก็จะไลฟ์อ่ะก็จะทำมานะคะก็จะไลฟ์อ่ะเสียงดังเอะอะโวยวายด้วยคุณตะโกนเสียงดังนะคะนะ วันนั้นนะคะช่องอมรินทร์เปิดนะคะที่นะคะน้องไอซ์อ่านข่าวนะคะนางดูอยู่ FC ส่งมาให้ ดูสิคะน้องนางดูสิคนที่ลุงรักอ่านข่าวลูกรักลุงอ่านข่าวว่าดูสินะคะยังเข้าข้างเขาอยู่นะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีคนส่งมาแล้วมีคนน้อยใจนอยอ่ะนอยน้องเขาอ่ะว่าเนี่ยดูซิขนาดลุงรักเขาพวกเรารักเขาดูเขาอ่านข่าวนางก็เลยบอกว่าเขาเป็นลูกน้องอ่ะนะคะลูกพี่ให้ยังไงก็เอาเสียงหายละสั้นมันหายแท้บ่พี่น้อง เสียงหายละสั้นโอ้ยหนอเสียงมันหายไปได้พี่น้องเอิ้นเสียงมาให้แน่ เสียงหายบ่ เขียนเขียน เขียนหน่อยค่ะได้ยินเสียงบอกว่าได้ยินนะคะ ถ้าบอกว่าไม่มีเสียงนะคะ ก็บอกว่าเสียงหายนะคะ ไม่หายจ้ะห้วยเจ้าจะตัวข่อยเด้อเจ้าปรับปรุงโทรศัพท์เจ้าเด้อหล่อให้ข่อยสะดุดในการอ่านข่าว <laughs> มันแหงบ่มีสคริปต์คือผู้อื่นอยู่ มันแต่ออกจากสมองเบิดเบิดล้วนๆเด้อนางเนี่ย นางจะบอกว่า คุณแอนไปบอกคุณก็เสียงดังโวยวายนะคะเสียงดังโวยวาย แล้วทีนี้คุณนาทีก็เลยไปบอกนะคะห้ามนะคะว่าคุณบอกว่ามาเลยนะคะเข้ามาเลยก็จะไล่อ่ะมามามาเลยท้าทายอ่ะแน่จริงก็มานั่นน่ะท้าให้เขาเข้าไปหา นะคะท้าให้เขาเข้าไปหา ทีนี้นั่นไง แล้วใครล่ะเริ่มก่อน เอาขาฟาดกล้องฟาดเขาน่ะ <laughs> นะคะมันก็มีบ้างกล้องวงจรก็มีกล้องวงจรก็มีเปิดกล้องวงจรเต็มเต็มโลดข่อยอยากเห็นทามอัน แม่ไม้มวยไทยน่ะ <laughs> นะคะก็อยากเห็นท่าน่ะ <laughs> เอากล้องวงจรมาเปิดโลดพี่น้องนะ ฟ้องก็ฟ้องค่ะกล้องวงจรก็มีคุณเป็นคนบุกมาเองนะคะจงใจถ่ายเขามาเองนะคะเนาะถ้าคุณบอกว่าไม่ถ่ายแล้วทำไมล่ะทำไมเห็นนะคะ มีทั้งเสียงนะคะมีภาพแวบเห็นลุงด้วย ว่าไม่ได้ถ่ายน่ะแล้วคุณก็พูดเต็มอกว่าคุณถ่ายคุณไลฟ์ก็จะไลฟ์อ่ะก็จะไลฟ์อ่ะเนี่ยมันชัดเจนนะคะว่าคุณไลฟ์อยู่นะคะเนาะ ถ้าเขาไม่เห็นเขาไม่ห้ามคุณหรอก แล้วทีนี้ถ้าคุณมีความเป็นธรรมน่ะนะจะมาโอ้โหยืดเยื้อทำไม นะคะจะคุยกันดีๆก็ไม่เป็นไปฟ้องเขาไปฟ้องก่อนแล้วค่ะนะคะนางรู้ค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจร้อยเวรน่ะบอกแอดนาทีอยู่ว่าเขามาฟ้อง นะคะเขามาแจ้งความจริงๆนะคะเขาแจ้งความจริงๆเนาะแอดนาทีรู้อยู่ค่ะนะคะรู้อยู่ ค่ะนะคะบรรยากาศดีขอบคุณค่ะบรรยากาศดีดอกไม้สวย มานั่งตรงดอกไม้สวยนะคะ ก็ นี่ค่ะเขาก็แจ้งความจริงๆนะคะ FC จ๋า แล้วทีนี้เนี่ยถ้าคุณมีความเป็นธรรมเนี่ยคุณจะไม่อะไรมากมายเลยนะคะคุณจะรู้กาลเทศะนี่คุณจงใจ หิวแสงใช่ไหมจัดแสงมาอีกใช่ไหมแล้วก็พากันมาเล่นมาทำเนี่ยนะคะมันคืออะไร เขาก็คุยกันกฎกติกาเขาก็มีคนเรานะคะถ้าชาวโลกมีความเป็นธรรมจะรู้เลยว่างานนี้ใครจงใจมาหาเรื่องนะคะ นะ และอีกอย่างหาว่าลุงซิงทรงซิงทรัพย์โอ้โหนะคะ คุณมาเอามาหาเขานะคะเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเนาะ เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยแกล้งความชิงทรัพย์พนะนี่ค่ะนะ ไอ้ที่มันมาด่านางเมื่อวานนี้ก็เพราะเรื่องนี้นี่แหละค่ะนางคุยเรื่องนี้อยู่ค่ะนะคะที่ทำให้นางของขึ้นอยู่นะ สาบานไปแล้วค่ะแช่งมันไปแล้วสาบานแช่งตัวเองแช่งมันด้วยเราไม่ได้ทำเราก็ไม่ได้รับ คนที่ทำคนที่ว่าจงใจใส่ร้ายเราก็ให้รับกรรมไป เราเสนอข่าวตามความจริงและความคิดเห็นอย่างเที่ยงธรรมที่สุดแล้ว เราถ้าเป็นเราเราจะไม่บุกไปนะคะต่างคนต่างอยู่คุณไม่มีงานทำแล้วเหรอถึงมาวนเวียนอยู่กับชีวิตลุงพลเนี่ย ถามหน่อย ฮะ ไม่มีงานทำกันแล้วเหรอถึงมาวนเวียนกับชีวิตลุงพล ฮะไม่มีที่ใครให้สิงสถิตแล้วเหรอ เยอะแยะนะคะทั่วโลกเนี่ย ที่จะทำข่าวที่จะไปคุณก็แจ้งไปชักงงงักในดงในป่าหานะคะไล่ผีในป่าก็ได้ไม่จำเป็นต้องมาเกาะลุงพลขนาดนี้ ที่ทำกับเขามาหน่อยไม่พอแล้วเหรอไม่มากพอแล้วเหรอ นะคะ มันใหญ่ค่ะน้องนางใช่ค่ะใหญ่ก็ไม่เกินกรรมหรอกค่ะยังไงก็หนีกรรมไม่พ้นทุกคนค่ะนะคะกรรมจัดสรรให้ทุกคนแน่นอนค่ะใหญ่ยังไงก็หนีไม่พ้นค่ะสุดท้ายนะคะก็มีวันจากโลกนี้ไปและต้องชดใช้กรรมแน่นอนค่ะ ชดใช้กรรมแน่นอน หนูนะคะได้ยินชัดค่ะขอบคุณค่ะหนูไม่ต้องไปสัญญกรรมเลยพี่น้องดูสิคะ สาวยุคใหม่เขาจะนิยมทำร่องน้ำตากันตรงเนี้ยนะคะให้ดูออกเกาหลีเกาหลีออกแบบดูตาแบบมีเสน่ห์อย่างเงี้ยค่ะหนูนะคะโดนแมลงซัดให้เมื่อวานนี้ได้มาเลยใต้ตา <laughs> แค่นะคะแค่มันถักๆเด้ถักๆก็ได้แล้ว แต่มันไม่ครบสองข้างมันลำเอียงมันน่าจะมาสองข้างพี่น้องใหญ่แค่ไหนก็เล็กกว่าโลงค่ะใช่ค่ะ ใหญ่แค่ไหนก็เล็กกว่าโลงค่ะพี่น้องยังไงก็หนีกฎแห่งกรรมไม่พ้นหรอกเราก็อุตส่าห์นะคะ นะไม่อยากมีคุยไม่อยากพูดถึงพวกคุณนะคะขนาดนางยังอดพูดไม่ได้นางเคยว่าพวกคุณไหมอาถามหน่อย ตั้งแต่นางทำคลิปมาอยู่ช่องมา นางเคยพูดถึงพวกคุณไหม ในสิ่งที่ไม่ดีมีไหม มีแต่ชื่นชอบ มีแต่นะคะเขาด่าพี่ยังไงก็ปกป้องปล่อยพี่เขาไปเถอะอย่างน้อยพี่เขาก็ไม่ได้ว่าลุงเป็นผู้ร้ายหรอก นะคะ ทั้งที่ลูกน้องพี่น่ะนั่งด่าหนูอยู่เงียบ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  ด่านะคะด่าแบบโอ้โห โดยเฉพาะไอ้คนที่มันไปหาพี่น่ะไอ้ปากเหมือนผู้หญิงน่ะด่าหนูแบบ นะคะ สารพัดเลยทั้งๆที่หนูไม่ได้เป็นด่าเขาสักคำ นะคะ มันก็ลูกน้องพี่ แต่หนูก็ยังปล่อยพี่เขาไปเถอะ นะคะ ปล่อยพี่เขาไปต่างคนต่างอยู่ แต่มีครั้งนี้เพราะว่านางมองแล้วว่ากันตั้งใจมากลั่นแกล้ง ตั้งใจมากลั่นแกล้งแล้วไม่พอใช้ทนายทนายออกมาพูดอีก แล้วก็ฟ้องอีกแจ้งความอีกหนูเลยรู้ว่าอ้าวพวกคุณเล่นไม่สวยนะพวกคุณจงใจมาหาเรื่องเขานะ นี่ค่ะ มันทำให้แบบโอ้โหคนที่นะคะ คนที่แบบขันติขันตินะ ไม่อยากมีเรื่องกับใคร ไม่อยากว่าใครนะ ต้องออกมาพูดอ่ะ นะคะฮันแนวเออฮันแนว ฮันแนวพี่น้องนะคะ นางกันต้องได้ออกมาคุยมาเว้ามาจมอยู่เนี่ยนะพี่น้อง มันเกินไป มันเกินไป ฮันแนวจะว่า ฮันแนว <laughs> แมนอิลีนะคะคักอิลีพวกนี้นะคะคักอิลีนะคะคักอิลีทนไม่ได้หรอก ใครจะทนได้ ใครจะทนดูได้คนที่เขามีความเป็นธรรม ท่านกฤษยังออกมาพูดเลยนะคะ ท่านที่นะคะมีความเป็นธรรมนะคะด็อกเตอร์ใช่ไหมคะท่านเป็นด็อกเตอร์ใช่ไหมมีรายการหลายอย่างเลยอะหลากหลายรายการเลยนะคะเนาะท่านยังออกมาพูดเลย ท่านมีความเป็นธรรมเป็นกลางนะคะ นางฟังท่านดูพูดหลายหลายข่าวหลายช่อง หลายอะไรหลายคลิปค่ะ หลายคลิปนะคะ ท่านก็วิเคราะห์ข่าวหรืออ่านหรือพูดตักเตือนคนอย่างเป็นธรรมเป็นกลางนะคะ ใครผิดใครถูกท่านก็ว่าไปตามผิดตามถูก ท่านแนว <laughs> นะคะ ก็ว่าไปตามผิดตามถูกนั่นแหละพี่น้องนะคะเนาะ เข้าน่ะนะคะ เข้ามาห้าเรื่องนะคะ เข้าจงใจบุกมาห้าเรื่องลุงนะคะ ป้ายก็มีทนโทอ่ะ ป้ายก็มีอยู่ทนโทแต่เข้าอย่างมาทายอ่ะพี่น้อง มันจงใจบอสจะว่า นะคะเขาจงใจไหมพี่น้องว่าไหม นี่แหละค่ะ จงใจมาหาเรื่องแล้วยังจะมาฟ้องเขา เออเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรคุณแต่ภพแต่ชาติที่ไหน ทำไมคุณถึงมาทำเขา นะคะ ไม่มีแสงสว่างแล้วเหรอ ไล่จับกบจับเขียดตามทุ่งนาทำคลิปคอนเทนต์ตลกตลกค่อยก็เบิ่งให้เจ้าอยู่เด้ถ้าเจ้าไม่มาทำแบบเนี้ยนะคะค่อยก็เบิ่งให้เจ้าอยู่เด้ ถ้าเจ้าบ่มาหายแบบนะคะห้าเหลืองลุงนะคะ ห้าเหลืองชาวบ้านจับผิดชาวบ้านนะงานของเจ้าบ่ ฮะเจ้าคือคาแคะเจ้าคือบ่ไปทายนอนเท็ดตลกอันกันคือตะกี้นะคลิปตลกตลกนะ เจ้าเฮ็ดอีหยังกันเนี่ยนะคะเนาะทำอะไรกันทำคลิปตลกตลกดีที่สุดนะคะ ที่เราเคยชื่นชอบคุณน่ะ คุยตลกตลกกับแก๊งของพวกคุณน่ะ อันนั้นน่ะมุกน่ารักน่ารักตลกน่ะชอบ แต่นี่คือนะคะอะไรนะคะ น่ารักนะคะ ภาษาเลย ขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณนะ นะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้านะคะ ขอบคุณเนาะ ก็นะคะ อยากจะคุยทุกภาษานั่นแหละ อยากเว้าภาษาเลยนี่แหละ มันเป็นภาษาเจ้าของ มันสิบ่ได้ตก สิบ่ได้ตกนะคะ แต่ว่าอันย้านเพิ่นฟังแล้วบ่รู้เรื่องนะคะ กลัวเขานะคะ กลัวให้เจ้าฟังเฮาบ่รู้เรื่องนะคะ เนาะ <laughs> อันแนว <laughs> อันแนวเจ้าอะนะคะ อันแนวเจ้าอะนะคะ ก็อยากจะคุยภาษาเลย แต่กลัวไทบ้านฟังด้วยไม่รู้เรื่องนะคะ พี่น้องนะคะ กลัวไทบ้านฟังด้วยไม่รู้เรื่อง วันนี้นะคะ จะคุยภาษาเหนือก็นะคะ ไม่ค่อยเก่ง เพราะว่านางไม่ได้ไปอยู่เหนือทางเหนือ แต่ญาติทางเหนือเยอะ แต่พี่น้องมาก็อู้ ปะล่ำปะเหลือ ปะเลอะปะเต๋อ <laughs> นะคะ อุ้ย นะคะ เขาก็จะพูดกันอย่างนี้นะคะ พวกป้าๆ ของนาง ป้าอิน <laughs> มาทีไรก็ โอ้ย นะคะ ถ้านะคะ ปะล่ำปะเหลือ <laughs> แต่เขาก็ยังพูดเลยได้นะคะ เขาก็เสียงเลย เสียงเหนือ เสียงอะไรก็น่ารักดีค่ะนะคะเนาะ น่ารักดี เนี่ยค่ะ พี่น้องจ๋า นะคะ ขอบคุณนะคะ บ่สงสาร บ่ปกป้องลุงนะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แอดนาทีสู้ได้ แอดนาทีสู้ทุ่มสุดตัวน่ะ พี่น้อง น่าสงสารนะคะ น่าสงสารเขานะ น่าสงสารเขา ลำแต๊